พระตำหนักเลอดิส เป็นตำหนักที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ตั้งอยู่เลขที่ 10 ซอยแสงมุกดา ถนนสุขุมวิท ซอยสุขุมวิท 43 แขวงคลองตันเหนือ เขตวัฒนา กรุงเทพมหานคร เลอดิส แปลว่าบ้านเลขที่ 10 ในภาษาฝรั่งเศส สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอทรงย้ายมาประทับที่นี่ตั้งแต่ พ.ศ. 2523 พระตำหนักเลอดิส อยู่ในอาณาบริเวณเดียวกับพระตำหนักวิลล่าวัฒนา อาคาร 6 ชั้น ตั้งอยู่ในซอยบ้านดอน ถนนสุขุมวิท 47 สร้างเมื่อ พ.ศ. 2540 เพื่อใช้เป็นที่ทรงงานหรือเป็นที่รับแขก ตั้งชื่อตามตำหนักวิลล่าวัฒนา เมืองปุยยี ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นพระตำหนักที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเช่าเป็นที่ประทับตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม พ.ศ. 2478 เป็นเวลากว่า 10 ปี